ข้อ สิบแปด นะครับ ให้ A และ B เป็นจำนวนเต็มที่ เอ บี เท่ากับ A บวก B จงหาค่าของ A ส่วน B บวก B ส่วน A ลบ เอ บี กอไก่ หนึ่ง ขอไข่ สอง คอควาย ลบสอง งองู ข้อมูลไม่เพียงพอนะครับ อ่า ก็กลับมาดูอ่านโจทย์อีกรอบนะครับ เขาบอกว่า A และ B เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม อ่า น้องก็ต้องขีดเส้นใต้คำว่าจำนวนเต็มนะครับ อ่า เผื่อว่าโจทย์เนี่ยมันจะ ให้มาได้หลายคำตอบ เราจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นเฉพาะจำนวนเต็ม ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกมาก็คือ A คูณกับ B เนี่ยเท่ากับ A บวก B นะครับ อ่า A คูณ B เท่ากับ A บวก B แล้วโจทย์ถามว่า A ส่วน B บวก B ส่วน A ลบ เอ บี เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อ่า วิธีทำก็คือเราจะต้องทำ คำถามนี้เนี่ยเปลี่ยนรูปมันนะครับ ให้อยู่ในรูปที่ทำง่ายๆ หาคำถามหาจะจะคำตอบได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเปลี่ยนรูปให้อยู่ในรูปพวก a บวก b หรือว่า a คูณ b อะไรพวกนี้ อ่า เราก็จะเปลี่ยนก่อนนะครับ เป็น คูณไขว้สองตัวหน้า
ไอ้กูแรกกับไอ้แมน
เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสอง
แมนเปิดรถไปส่งกูเลย
ส่วน เอ บี
กูเลยวิ่งมาเฮ้ยที่ได้ปุ๊บ
ลบ เอ บี
ไอ้แมนยืนเปิดไปแม่งกูเลยฟังกูก็หันมาไอ้แมนบอกว่า yes หนึ่งศูนย์
และทีนี้
และในในรถ
ทีนี้ปุ๊บ
ในรถฟังวิทยุอยู่
a กำลังสองลบ b กำลังสองส่วนอ่าบวก a
ตอนนี้
บวก a b กำลังสองส่วนเอบี
สามนำไฟโฟไปหนึ่ง
นะครับ ลบ a กำลังสอง b กำลังสองส่วนเอบีนะครับ
แล้วเรียว สองศูนย์ ไอ้คนที่กูว่าคุยกับไอ้คนนั้นก็ฟังนะฟังอะไรกูบอกไอ้ผมโดน
ทีนี้
ว่า
a กำลังสองบวก b กำลังสองก็เอามารวมกับไอตัวด้านขวาได้นะครับ เป็นลบ a กำลังสอง b กำลังสองส่วน เอ บี
สองศูนย์พี่บอกหลับยาวแล้วเนาะ
อ่า ทีนี้
ตั้งแต่มึงเท่าไหร่วะพันสอง
a กำลังสอง b กำลังสองเนี่ย ก็จาก เอ บี เท่ากับ a บวก b ใช่ไหมครับ ดังนั้น a กำลังสอง b กำลังสองเนี่ย ก็ก็คือก้อนนี้กำลังสองใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็จะเท่ากับก้อนนี้กำลังสองนั่นเอง ดังนั้นเราจึงสามารถแทนค่า a กำลังสอง b กำลังสองเนี่ยด้วยค่านี้ลงไปได้นะครับ ก็จะได้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสอง ลบกับ เปิดวงเล็บ a บวก b ปิดวงเล็บกำลังสองนะครับ ส่วนด้วย เอ บี
จริงเหรอ
ทีนี้ ก็จะได้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วก็ลบกับ กระจายวงเล็บนี้ออกมานะครับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง ส่วนด้วย เอ บี นะครับ อ่า อันนี้ก็กระจายเครื่องหมายลบเข้าไปนะครับเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสอง ลบ a กำลังสองลบ สอง เอ บี ลบ b กำลังสอง ส่วนด้วย เอ บี นะครับ
สี่
a กำลังสองก็ตัดกับ a กำลังสอง b กำลังสองก็ตัดกับ b กำลังสองใช่ไหมครับ ก็จะเหลือแค่ลบ สอง เอ บี ข้างบน ข้างล่างก็จะเป็น เอ บี เหมือนเดิมนะครับ ก็จะตัดกันจนเหลือเท่ากับลบสองนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ คอควายนะครับ อ่าข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับก็คือน้องๆต้องรู้จัก a บวก b ยกกำลังสองแล้วก็การ อันนี้น้องๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ แล้วถ้าเป็น a ลบ b ยกกำลังสองก็คือ a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสอง แล้วก็ น้องๆต้องรู้จักการเปลี่ยนรูปที่โจทย์ให้มานะครับก็คือเวลาโจทย์ให้ คำถามมาเป็น พวกแบบนี้เนี่ยก็คือน้องๆต้องจะหัดเปลี่ยนรูปนะครับ วิธีแรกคือเราจะเปลี่ยนจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ย ให้เอามาหาคำถาม นะครับเปลี่ยนจนมาจนเป็นคำถามหรือว่าวิธีที่สองก็คือจะเปลี่ยนจากคำถามเนี่ยก็คือประโยคนี้เนี่ย ให้อยู่ในรูปคำตอบนะครับ อ่าก็แล้วแต่ว่าข้อนั้นน่ะ ทำแบบไหนง่ายกว่ากันนะครับ อ่าก็จบข้อสิบแปดนะครับ